อันนี้เรียกว่ากิ้งก่าบิน ดูหน้าเขาดูท้องเขานี่เขาพร้อมจะบินเลยเห็นไหม นี่ก็เรียกว่าปีกเขานะ เป็นกิ้งก่าบินภูผาสูงน่ารักเชียว ในท้องเขาเนี่ยเห็นไหม พร้อมที่จะบินเลย ถ้าปล่อยเขาก็บินเลย จะมีเยอะที่วัดป่าภูผาสูง เป็นสัตว์ในธรรมชาติที่เวลาเขาจับอยู่ตามต้นไม้ เราแทบจะมองไม่ออก เพราะว่าสีเขาจะเปลี่ยนไปตามต้นไม้ นี่ปีกเขาเนี่ยเขาจะบิน ร่อนไปต้นโน้นร่อนไปต้นนี้ดูหน้าเขา นี่หน้าเขาเป็นเหมือนสัตว์ประหลาดเหมือนกับพวก สัตว์โบราณนะ เอาละนี่เขามาเล่นด้วยเราจะปล่อยขึ้นต้นไม้ต้นนี้ลองดูนะ ปล่อยขึ้นต้นไม้ต้นนี้ลองดูกิ้งก่าบิน ให้เขาขึ้นตามสบายธรรมชาติของเขา ดูสีเขา ไปละ นี่ไปละบินนะ เนี่ย นี่คือกิ้งก่าบิน ดูเขาทำคอเขาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ทำคอเขาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เห็นไหม เขาจะแผงปีกของเขา ให้ได้เห็นว่าเขามีอำนาจ นี่คือสัตว์ในธรรมชาติ ขึ้นไปโน่นแล้วไปเลย ไปเลยไปให้สบายเลย กิ้งก่าบินไปบินให้สบายเลยลูก